คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหานะวันนี้เนี่ยก็มาตามอัตราการแตกของเกม Wild Bounty Showdown นะครับผมหรือว่าเกมนางอำเภอที่เราเล่นกันบ่อยๆแตกกันโหดๆหนักๆก็เกมนี้แหละนะ ก็วันนี้ใครที่สนใจเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมไปแล้วนะ <coughs> วันนี้มาที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดบาทแปดสิบสามสตางค์เลขสวยเลขสวยด้วยนะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ bet สี่สิบ auto สิบไปก่อนเลยแล้วกันวันนี้ขออัด bet หนักนิดนึงนะทุกนะ หรือว่าเราจะมาเน้นซื้อ free game มาดีกว่าทุกนะ เออว่ะ <coughs> เกมนี้มันเน้น free game อยู่แล้วนะ หรือว่าเราจะเล่น bet น้อยๆแต่ซื้อ free game หนักๆเอาไงกันดีเดี๋ยวขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งทุกนะ เออเราไม่ค่อยซื้อ free game กันหนักๆหน่วงๆเนาะงั้นเอาเลยแล้วกันทุกนะมาผมขอเริ่มกันที่ bet สาม auto สิบไปก่อน ให้มันจำก่อนว่าเราเล่น bet นี้แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อ free game bet สามสิบเลยเฮ้ยสูงเสี่ยง แต่น่าจะสวย หรือไม่ก็สวย <laughs> มีอยู่สองอย่างนะ <coughs> ไม่สวยก็สวยไปเลย อุ้ยอุ้ย combo ออก combo ออก ฮันแน่ มาแล้วนะ free game bet สามสิบจะเป็นจังไดละสองพันห้าร้อยไอ้สองพันสองร้อย นะครับผม น่าจะ work อยู่นะทุกคน <coughs> ไปแล้วนะ เจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทก็ยังไม่ได้กำไรอยู่ <coughs> อุ้ย มาละเก้าร้อยละอีกนิดนึงแล้วนะ เหลืออีกตั้งเจ็ดหมุนมันต้องคืนกำไรให้เราดิ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก บาทถึงถ้าตอนนี้มันจ่ายมันหยุดแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยผมก็ยังขาดทุนไม่เยอะนะ เพราะว่าหลายๆรอบที่เราเคยซื้อไปเนี่ยแบบบางครั้งเนี่ย สองพัน แม่งจ่ายสี่ร้อยอย่างเงี้ย ซื้อ สองพัน จ่ายสี่ร้อยซื้อ สองพัน จ่ายสามร้อยอุ้ยรอบนี้คุ้มอุ้ย combo รอบเดียวคือกำไรเลยตรงนั้น สองพันแปดร้อย รอบเดียวเมื่อกี้ที่แบบลงแบบตุ้มเดียวตรงนั้น สองพันแปดร้อย ซื้อไป สองพันสองร้อย อะ ตอนนี้อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย แล้วตรงนั้นโอ้โหกำไรแล้ว ยังไง ใกล้จะหมดแล้วแต่ combo หน่อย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  combo combo สวยงามนู่นนะมาเป็นไงเทคนิคนี้ พอเล่นแตกก็ขิงเทคนิคกันเลยนะครับผมพอเล่นไม่แตกก็บอกเล่นอะไรกูเนี่ยนะ ไปทุกนะ เทคนิคเดิมนะครับผมก็คือกดเล่นใน bet ต่ำๆ กดไปเรื่อยๆเลยย้ำไปเรื่อยๆ ถ้ายิ่ง อ่าเล่น bet น้อยเนี่ยก็ต้องกดเยอะๆหน่อยแล้วนะ <coughs> แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อฟรีกันเนาะ มากดมือไปเลยนะ <coughs> ผมกดมือย้ำไปเลยนะ สวยงาม bet หนึ่งแม่งเข้า free game เองซะงั้น โอ้โหดูนะ <coughs> เนี่ยนั่นแหละคือ มันเสี่ยงตรงนี้แหละ คือการที่เราเล่น bet น้อยเกินไปเนี่ยนะ มันมีโอกาสเข้าฟรีเยอะกว่าจริงๆนะ แล้วแบบมาเข้า bet หนึ่งดูนะ ผมน่าจะรีบไปซื้อ แต่รีบรีบไปซื้อมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่แม่งไม่ได้เข้า free game เองนี่หว่า มันก็ต้องแลกมากับการที่นี่แหละทุกนะ ทุกคนจะเห็นภาพบาดตาบาดใจอย่างนี้เลย ก็คือแม่งไปเข้า free game เอง bet น้อยๆซะงั้น แต่รอบนี้ผมว่าไม่น่าจะจ่ายแพงเนาะ ไม่น่าจะจ่ายแพงนู่นนะ ถึงเล่น bet สูงก็ไม่น่าจะได้เยอะ เพราะว่า combo มันออกแค่รอบเดียวเอง อ่ะโอเค ไม่เสียใจไม่เสียใจ ซื้อ free game ต่อนู่นนะ <coughs> รอบนี้ bet อะไรดี ย้ำอีกรอบแล้วกัน สองพัน สองพันสองเนาะ ไป อุ้ยดูนะ เรียบร้อย โอ้โห แม่งไม่คุ้ม ไม่เรียกไม่คุ้ม มันจะให้ไม่รู้พูดยังไงแล้วนะ โอ้ย พูดไม่เป็นละ หกพันกว่าบาท <coughs> โอ้โห กูเรียงคำในหัวไม่ถูกแล้วตอนนี้ กำลังนั่งอ่านคอมเมนต์นะ โอ้โห มาอีก สามพัน เรียบร้อยฟรีเกมรอบนี้ซื้อไป สองพันสองร้อย จ่ายมาที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย กว่าบาท แต่ยังไม่หมดนะทุกนะ ยังมีอีกตั้งห้าหมุน โอ้ คือบางทีมันแตกจนสติหลุดไปเลยนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ โอ้แม่งสุดจริงว่ะ อุ้ย อุ้ยหมื่นสองแล้วอะ โอ้โหสองหมื่นทุกนะ เรียบร้อยวันนี้ เทคนิคนี้ใครอยากจะไปลองเสี่ยงจัดได้เลย แต่ผมไม่ไม่ได้บอกนะว่าการันตีว่ามันจะได้แบบนี้ทุกรอบนะครับผม อันนี้ผมพูดออกตัวไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวบางคนไปเล่นตามเนี่ย ไม่แตกแล้วกูก็โดนด่าอีกอะเออ <coughs> กูก็โดนทักส่วนตัวมาด่าอีกอะ โอ้มึงก็เวอร์เกินนะเล่นตามมึงไม่เห็นแตกเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวกูก็โดนอีกอะนะเหมือนตอนนั้นอีกอะ เอออันนี้บอกไว้ก่อนนะพูดแล้วนะน้องนะด่ามากูด่ากลับจริงนะ <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนนะนะว่าเอ้ยเทคนิคทุกเทคนิคเนี่ยผม ไม่ได้การันตีว่ามันแตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม บางครั้งเนี่ยผมไปเอาเทคนิคคนอื่นมาเล่นเนี่ยยังไม่แตกเลยนะลองย้อนไปดูคลิปอื่นได้ที่บอกว่ายืมเทคนิคคนนู้นคนนี้มาเนี่ยมันยังไม่แตกเลยนะ มันแล้วแต่จังหวะด้วยนะครับผมแต่ยังไงเนี่ยสำคัญที่สุดหลักๆคืออัตราการแตก อันนี้คือผมยกให้ number one เลยนะ <coughs> คือยังไงก็ยังไงก็ต้องมีอัตราการแตกอะเอาง่ายๆ อ่ะกดมือพอสมควรแล้วนะซื้อฟรีเกมต่อรอบนี้ขอซื้อเป็น bet ห้าสิบนะครับผมทุกคนเชื่อไหมรอบนี้ผมว่าไม่จ่าย แต่ก็ต้องลองเสี่ยงอ่ะ มาดิ คนเราอะทุกนะ <coughs> รู้ว่ามันไม่จ่ายอะแต่ก็อยากจะลองเสี่ยงดูอะ ถ้ามันจ่ายทีหนึ่งนะบอกเลยว่าโคตรพ่อโคตรแม่แตกหนักกับ bet ห้าสิบ <coughs> โอ้ยมาละสองร้อย มาละหนึ่งร้อยหกสิบซื้อไปสามพันเจ็ด <laughs> แม่งเสี่ยงเหมือนกันนะ แต่ยังไงก็กำไรแล้วนะยังไงก็กำไรถึงรอบนี้ไม่จ่ายแบบสักบาทเลยก็กำไรอยู่ดี <coughs> โอ้ยมาเว้ย มาเว้ยขอ A โอ้โหถ้า A แถวสามนู่นนะนี่นี่นี่ A แถวนี้นะ ถ้า A ลงแถวตรงกลางเลยแล้วนะผมบอกเลยว่าแม่งวันนี้เนี่ย ต้องมีสามหมื่นอะ <coughs> อุ้ย โอ้ย A แถวแรก ดูเหมือนตัวมันจะเป็นตัวที่จ่ายไม่ค่อยแพงนะครับผมแต่พอแม่งอยู่กันแบบเกาะกลุ่มเยอะๆนะบอกเลยว่าแม่ง A เนี่ยแหละตัวดีเลยนะครับผม ตะกี้ที่เราแตกแบบสี่ สี่พัน ห้าพันเนี่ยก็คือตัว A แบบเกาะกลุ่มกันเป็นแถวเลยนะ อ่ะรอบนี้เจ๊งนะครับผมฟรีเกม เจ๊งเจ๊งเจ๊งแต่เจ๊งไม่หนักนะเจ๊งไม่หนักเนี่ยสองพันสี่แล้วนะก็ ก็ยังสองหมื่นอยู่ เอายังไงดีแล้วนะ อีกรอบแล้วกันอีกรอบแล้วกันฟรีเกมรอบสุดท้ายนะครับผมรอบนี้ผมเล่นกันที่ bet ห้า auto สิบเดี๋ยวกดมือกันต่อ <coughs> เงียบแล้ววะเริ่มเงียบแล้วเว้ย <coughs> อ้าวกดมือหน่อยแล้วนะ <coughs> แต่เราก็ไม่ได้โฟกัสตรงนี้นะเราโฟกัสกับการซื้อฟรีเกมนะครับผม วันนี้ถือว่าสุดสุดแบบสุด ที่สุดแล้วมั้งนะตั้งแต่เล่นนางอำเภอมาเนี่ย เฮ้ยไม่ดีแล้วนะรอบที่แล้วเนี่ยเราเล่น combo นอกแตกไปสามหมื่น อ่ะอันนี้ยังเทียบไม่ติดอันนี้ยังเทียบไม่ติด แต่ถ้านับเป็นฟรีเกมแล้วกันผมว่ารอบนี้นี่คือไม่ให้สุดจริงนะให้สุดจริงนู่นนะ ซื้อไปสองพันอ่ะจ่ายหมื่นสองหมื่นสามอ่ะ แต่รู้แหละว่ามันไปได้สุดกว่านี้นะครับผม ก็ทุกคนก็ไปลุ้นดวงกันเอาแล้วกันนะไม่จำเป็นต้องแบบซื้อไปสูงๆนะซื้อไปสามไปสี่ไปห้าก็เล่นได้ละ นะ แต่วันนี้เนี่ยผมเล่นแบบอยากเอาสะใจตัวเองเพราะว่าหลายๆรอบเนี่ยแม่งโดนมันแดกมาเยอะแล้วอะ มาดิ ตอนนี้ก็ยังกำไรหนึ่งหมื่นอยู่นะทุกนะยังกำไรหนึ่งหมื่นอยู่เลยนะ ขนาดซื้อฟรีเกม สามพัน สามพัน ไปสองรอบแล้วเนี่ย <coughs> อุ๊ย อุ๊ยโอ้โห ไหลน่าเกลียดมาก คอมโบหน่อย เฮ้ยอันนี้เกินไปแล้วนะ <laughs> อันนี้เกินไปพอบอกว่ายังได้กำไรอยู่นี่คือมึงเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ เออสี่ร้อย โอ้โหเจ็ดร้อยกว่าบาทอ่ะทุกนะก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าสุดแล้วสุดแล้ววันนี้ถือว่าคุ้มสะใจมากๆนะฟรีเกมเนาะเข้าแต่ละดอกนี่ก็คือสุดเหมือนกันแต่ผมว่าถ้าซื้อเมื่อกี้เนี่ยไม่เปลี่ยน bet มาซื้อ bet ห้าสิบเนี่ยผมซื้อสามสิบไปเรื่อยๆเนี่ยสามหมื่นวันนี้ผมถึงแน่นอน ผมผมผมมั่นใจ bet สามสิบมากกว่านะแต่ว่าก็อยากจะลองดูอะเนาะคนเรามันก็ต้องแบบ ลองแบบใน bet ที่มันแตกต่างกันไปบ้างไม่ใช่ว่าเล่นแต่ซ้ำๆเดิมๆนะมันก็มันก็เดิมๆอ่ะเออมันก็น่าเบื่อตรงนะบางคนก็เข้ามาก็อยากเห็นอะไรใหม่ๆไม่ใช่ว่าเอ้ยเข้ามาแม่งกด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 แล้วก็ออกแค่นั้น ไม่มีอะไรตรงนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมผมไม่รู้ว่ามันตื่นเต้นหรือเปล่าแต่ส่วนตัวในใจผมเนี่ยรู้สึกว่า สุดจริง <laughs> ฟรีเกมวันนี้แม่งแม่งเอาสุดจริงนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะใครสนใจเข้าตัวกลุ่มไปดูต่างแตกลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ